ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้นีน่ามาต้อนรับทุกคนหน้าห้องน้ำกันเลยนะคะ เพราะว่าตัวนีน่ากำลังจะอาบน้ำแล้วก็ปรนนิบัติผิวของตัวเองนะคะ บอกเลยว่าวันนี้เนี่ยใครที่เป็นแฟนพันธุ์แท้ของแบรนด์ Physiogel นะคะ ต้องดูคลิปนี้ให้จบนะ เพราะว่านีน่ามีผลิตภัณฑ์ใหม่ สอง ตัวจาก Physiogel มาแนะนำให้ทุกคนรู้จักกันนะคะ ได้ข่าวมาว่าที่เกาหลีเนี่ยสาวๆเกาหลีนิยมใช้มากๆนะสองตัวนี้นะคะ แล้วที่สำคัญตัวนี้นะเองเนี่ยเป็นแฟนพันธุ์แท้ของ Physiogel อยู่แล้วนะ ใช้มาตั้งแต่รุ่น Daily Moisture สีฟ้านะคะ Soothing Care ก็ชอบ แล้วก็ที่ชอบมากๆนั่นก็คือ เอ ไอ Cream ที่เป็นหลอดสีแดงนะคะ เพราะว่าสามารถใช้ได้ทั้งครอบครัวเลย พี่นอนเองก็สามารถใช้ได้เช่นกันนะคะ ก็ถือว่า Physiogel เนี่ยเป็นแบรนด์หนึ่งที่คนผิวแพ้ง่ายนะคะ มั่นใจที่จะเลือกใช้ค่ะ เพราะฉะนั้นพอมีผลิตภัณฑ์ใหม่ออกมานะคะ นีน่าก็ไม่พลาดที่จะทดลองใช้ แล้วก็มาแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักกันในวันนี้นะคะ ขอกระซิบบอกก่อนละกันว่าตัวหนึ่งในนั้นเนี่ยจะเป็นเจลล้างหน้าที่ใครก็ตามที่ชอบสบู่ล้างหน้าของ Physiogel อยู่แล้ว แต่ว่าอยากให้มีฟองเพิ่มมากขึ้นเนี่ย ตัวนี้คือเจ๋งมากนะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นน้ำตบดึงน้ำทุกคนเป็นแบบผลิตภัณฑ์ใหม่มากๆจริงๆของ Physiogel นะคะ ตัวนี้ texture เนื้อดีมาก คุณสมบัติดีเวอร์มากนะคะ เดี๋ยววันนี้นีน่าจะมาใช้ให้ดูด้วย แต่ว่าก่อนอื่นขออนุญาตไปอาบน้ำนะคะ ไปเตรียมผิวก่อนละกันเนาะ แต่ว่าทุกๆคนลองไปฟังคุณสมบัตินะคะ ของทั้งสองผลิตภัณฑ์ก่อนเลยค่ะ เดี๋ยวมาเจอกันค่ะ และสองตัวที่นีน่าพูดถึงนะคะ ก็คือสองตัวนี้เลยนะคะ อยู่ในกลุ่มของ Daily Moisture Therapy นะคะ ซึ่งเป็นกลุ่มที่สามารถใช้ได้ทุกวัน ใช้ได้ในทุกสภาพผิวนะคะ โดยเฉพาะผิวที่บอบบางแพ้ง่าย แล้วก็ผิวที่ขาดน้ำค่ะ ว่ากันด้วยผิวขาดน้ำ หลายๆคนอาจจะแบบ เอ๊ะ เราจะรู้ได้ยังไงว่าเราเป็นคนผิวขาดน้ำหรือเปล่านะคะ นีน่าแนะนำให้คือสามารถสังเกตได้สองวิธีง่ายๆนะคะ อันแรกคือเวลาเราออกแดดเยอะๆ แล้วหน้าเรามันเงี้ย ลองสังเกตดีๆว่าถึงแม้ว่าหน้ามัน แต่ว่ายังมีผิวที่ยังลอกยังแห้งเป็นขุยๆอยู่หรือเปล่านะคะ ถ้าเป็นก็แสดงว่าผิวขาดน้ำ หรืออย่างที่สองนะคะ เวลาแต่งหน้าค่ะ ถึงแม้ว่าเราจะลงแบบมอยเจอไรเซอร์หรือแบบเพิ่งล้างหน้ามาเสร็จๆนะคะ เหมือนกับว่าผิวแบบยังชุ่มชื้นอยู่ แต่เวลาลงแป้งหรือลงรองพื้นปุ๊บ เอ๊ะ ทำไมมันดูไม่เกาะผิว หรือว่าผิวยังเป็นขุยๆ ยังลอก ยังแห้งอยู่นะคะ สองสัญญาณนี้นะคะ บอกได้อย่างชัดเจนเลยค่ะว่าเป็นคนผิวขาดน้ำแน่นอนนะคะ คนผิวขาดน้ำสามารถเกิดขึ้นได้ในทุกสภาพผิวเลยนะ ไม่ว่าผิวแห้งผิวมัน อย่างตัวนีน่าเองนะคะ ก็เคยเป็นคนที่ผิวมันแล้วก็ขาดน้ำเช่นเดียวกันนะคะ ซึ่งเป็นอะไรที่แย่มากๆนะคะ สองตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์มากๆนะคะ ถือว่าเป็นเหมือนเซตคู่กู้ผิวนะคะสำหรับคนที่ผิวขาดน้ำได้เลยนะคะ แล้วทั้งสองตัวนะคะเป็นสูตร non comedogenic นะคะ นั่นก็คือการที่ไม่รบกวนผิวของเราไม่ก่อให้เกิดสิวนะคะ และที่สำคัญคือเขามีเทคโนโลยีที่ชื่อว่า Biomimic Technology นะคะ เป็นเทคโนโลยีเฉพาะจาก Physiogel นะคะ เป็นการเลียนแบบชั้นไขมันในผิวของเราค่ะ ซึ่งจะช่วยเสริมเกราะปกป้องผิวนะคะ ช่วยล็อกความชุ่มชื้นนะคะ แล้วก็ยังช่วยคืนสมดุลให้ผิวนะคะ ได้อย่างอ่อนโยนโดยที่ไม่รบกวนเกราะปกป้องผิวเลยค่ะ เริ่มกันที่ตัวแรกเลยค่ะ Physiogel Daily Moisture Therapy Cleansing Gel นะคะ ครั้งนี้มาในรูปแบบหลอดแบบนี้สามารถบีบใช้สะดวกมากที่สำคัญนีน่าชอบตรงที่ว่าเป็นหลอดแล้วมันพกพาง่ายมากๆนะคะ อันนี้ถือว่าเป็นเจลล้างหน้าสูตรมีฟองตัวใหม่นะคะ จาก Physiogel ที่น่าว่าตอบโจทย์คนรักผิวหลายๆคนแน่นอนนะคะ เพราะว่านีน่าเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยชอบผลลัพธ์ในการล้างหน้าจากสบู่ล้างหน้าตัวเก่าของ Physiogel อยู่แล้วใช่ไหม แต่ครั้งนี้นะคะ Physiogel เขาทำตัวนี้ออกมาเพื่อเอาใจคนที่รักการล้างหน้าแบบมีฟอง ถึงแม้ว่าจะเป็นสูตรใหม่นะ แต่ว่าคุณภาพเนี่ยดีเหมือนเดิมแน่นอนนะคะ เดี๋ยวเราไปใช้ให้ดูกันเลยค่ะสำหรับตัว cleansing gel ของเขานะคะ จะบอกว่าเป็นเนื้อเจลใสนะ น่าใช้มากๆเนี่ยเป็นสีขาวใสเลยนะคะ แล้วก็พอโดนน้ำปุ๊บ ก็จะมีฟองเอาใจคนรักฟองจริงๆนะคะนี่ เป็นฟองแบบนุ่มๆเลยนะคะ แล้วจะบอกว่าฟองอันนี้ไม่ใช่ฟองธรรมดาด้วยนะ เป็นฟองเสริมเกราะนะคะ ซึ่งจะไม่ทำร้ายปราการผิวของเราค่ะ คือในตัว cleansing gel ของเขาอะนะคะ จะมี hydrating ingredient หรือว่าส่วนผสมที่ช่วยแก้ปัญหาการขาดน้ำในผิวของเราสองอย่างด้วยกันนะคะ ตัวแรกเนี่ยก็คือเซรามายค่ะ ซึ่งเซรามายเนี่ยก็จะช่วยลดการสูญเสียน้ำในผิวของเรานะคะ แล้วก็ช่วยเสริมชั้นผิวให้มีความชุ่มชื่นมากยิ่งขึ้น แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะคะ คือกลีเซอรีนนะคะ กลีเซอรีนเนี่ยก็จะช่วยเพิ่มหรือเติมความชุ่มชื้นให้ผิวนะคะ ช่วยรักษาระดับน้ำในผิวของเรานะคะ แล้วก็ยังช่วยทำให้ผิวนุ่มขึ้นด้วย เนี่ยพอนวดไปนะจะบอกว่าตัวฟองนะ ทั้งนุ่ม ทั้งมีความ feel good อะรู้สึกดีนะคะ นวดไปก็จะรู้สึกว่าแบบโอ้โห ผิวได้รับการปรนนิบัติเต็มๆนะคะ ก็เหมือนเป็นขั้นตอนล้างหน้าที่ได้รับการบำรุงผิวไปในตัวด้วยเนาะ ล้างเสร็จแล้วนะคะ จะรู้สึกว่าผิวมีความชุ่มชื้นนะคะ ไม่รู้สึกแห้งเอียด ไม่รู้สึกว่าผิวตึงเลยนะคะ จะรู้สึกว่าผิวยังนุ่มยังลื่นอยู่นะคะ แต่ที่สำคัญคือสะอาดหมดจดจริงๆนะทุกคน เฮ้ย ดีจัง <laughs> มาต่อกันที่ตัวที่สองนะคะ Physiogel Daily Moisture Therapy Essence in Toner นะคะ หรือว่าเรียกสั้นๆง่ายๆว่าน้ำตบดึงน้ำนะคะ การดึงน้ำของเขานะคะ นั่นก็คือการดึงความชุ่มชื้นนะคะ ให้อยู่กับผิวของเรานั่นเองนะคะ ถือว่าเป็นน้ำตบตัวแรกจาก Physiogel เลยก็ว่าได้นะคะ ตัวนี้เนี่ยสามารถใช้ได้ทันทีนะคะ หลังจากที่เราล้างหน้าสะอาดเสร็จนะคะ ใช้เป็นตัวแรกได้เลย หรือว่าสมมุติถ้าใครก็ตามที่ไม่ชอบแบบใช้มอยเจอไรเซอร์หรือเนื้อครีมแบบแน่นๆบนผิวนะคะ ก็สามารถใช้ตัว Essence in Toner ตัวนี้แทนทุกการบำรุงผิวได้เลย เพราะว่าตัวนี้เนี่ยบางเบามากๆ แต่ว่าให้ความชุ่มชื้นได้เยอะจริงๆค่ะ เดี๋ยวเราไปใช้ให้ดูกันเลยค่ะสำหรับตัว Essence in Toner ของ Physiogel สูตรนี้นะคะ จริงๆแล้วเนี่ยสามารถหยอดใส่สำลีก็ได้ หรือว่าสามารถหยอดใส่มือแล้วก็ค่อยๆตบทั่วหน้าก็ได้นะคะ นี่น่าจะถนัดเป็นการหยอดแล้วก็ตบทั่วหน้าเลยมากกว่านะคะ เนี่ยเนื้อของเขานะคะจะเป็นเนื้อน้ำนมสีขาวๆขุ่นๆแบบนี้นะคะ คือเวลาหยอดออกมาแล้วจะเห็นว่าเนื้อเข้มข้นนะคะ แต่ว่า เวลาค่อยๆเนี่ยตบลงบนผิวหน้าเราอะมันซึมไวมากทุกคน คือเห็นเข้มข้นอย่างเงี้ย ซึมไวบางเบาไม่เหนียวเหนอะหนะนะคะ แล้วก็ตัวนี้ของเขานะคะจะมี hydrating ingredient ทั้งหมด สาม อย่างด้วยกันนะทุกคน ตัวแรกนะคะคือ hyaluronic acid ค่ะ ตัวนี้เนี่ยจะช่วยเก็บกักความชุ่มชื้นในผิวของเรานะคะ ทั้งยังทำหน้าที่เหมือนแบบเป็นฟิล์มบางๆนะคะ เคลือบผิวของเราค่ะ เพื่อคงความชุ่มชื้นในผิวของเราเอาไว้นะคะ นอกจากนี้ยังมีกลีเซอรีนนะคะ เป็นเกราะป้องกันผิวนะคะ แล้วก็ยังมีอาร์จินีนค่ะ ตัวนี้เนี่ยจะช่วยฟื้นคืนเซลล์ผิวใหม่ให้เราด้วยนะคะ นอกจากจะช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นแล้วนะคะ ในตัวนี้เนี่ยเขายังช่วยปรับค่า พี เอช balance ในผิวของเรานะคะ ให้ผิวมีสุขภาพที่ดีนะคะ เหมือนเป็นการแบบเตรียมผิวนะคะ เพื่อให้พร้อมสำหรับบำรุงในขั้นตอนต่อๆไปได้อย่างดี แล้วก็มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นค่ะ ผิวก็จะรู้สึกว่าแบบทั้งนุ่มทั้งชุ่มชื่นนะคะ เวลาใช้ตอนกลางคืนนะ จะรู้สึกว่าผิวมีความชุ่มชื้นตลอดคืนเลย แต่ว่าสมมุติถ้าใช้ในตอนกลางวันนะคะ แล้วก็แต่งหน้าต่อเนี่ย นีน่าจะรู้สึกเลยว่าผิววันนั้นเนี่ยจะไม่แห้งไม่ลอก เหมือนกับว่าเวลาแต่งหน้าแล้วว่าผิวจะไม่ขาดน้ำแบบเดิมอีกต่อไปค่ะ พูดจบแล้วนะคะ ยัง ตื่นเต้นไม่หายเลยอะกับนวัตกรรมใหม่จาก Physiogel สอง ตัวนี้นะคะ Daily Moisture Therapy นะคะ Cleansing Gel แล้วก็ Essence in Toner นะคะ คือตัวนีน่าเองเนี่ยรักแบรนด์ Physiogel อยู่แล้ว ด้วยความที่ไว้ใจนะคะว่าเขาแบบเป็นหนึ่งในเรื่องผิวบอบบางแพ้ง่ายจริงๆนะคะ รวมถึงนวัตกรรมใหม่ของ สอง ผลิตภัณฑ์ที่แบบเราไม่คุ้นหน้าคุ้นตาออกมาใหม่แบบนี้ แล้วก็ดังมากๆที่เกาหลีแบบนี้นะคะ อยากให้ทุกคนได้ลองใช้จริงๆ โดยเฉพาะใครที่กำลังมองหาโฟมล้างหน้าแบบมีฟอง หรือว่าน้ำตบที่แบบให้ความชุ่มชื้นเต็มๆ และที่สำคัญคือไม่แพ้แน่นอนนะคะ คือเป็นสูตรแบบสำหรับคนแพ้ง่ายมากๆจริงๆนะคะ แนะนำมากเลย สอง ตัวนี้นะคะ แล้วอย่างที่น่าบอกคือเป็นเซตคู่กู้ผิวนะคะ ยิ่งใช้คู่กัน ยิ่งเห็นผลลัพธ์ชัดเจนนะคะ เหมือนกับเรา double ความชุ่มชื้นให้กับผิวของเราเลยนะคะ ลองดูผิวหน้านีน่าตอนนี้ก็ได้ นี่รู้สึกว่าตอนนี้ผิวหน้าดีมากนะคะ ให้ดูแบบเต็มๆ <laughs> ดีมากจริงๆนะคะ ก็สามารถหาซื้อได้ง่ายๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นที่ร้านวัตสันนะคะ Boots Eve and Boy นะคะ หรือว่าร้านขายยาชั้นนำทั่วไปนะคะ สามารถสั่งออนไลน์ก็ได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Lazada นะคะ หรือว่า Shopee นะคะ หรือสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ทาง Facebook Fanpage ของทาง Physiogel Thailand นะคะ ที่สำคัญที่สุดแล้วก็พิเศษมากๆจริงๆนะคะ นีน่ามีโค้ดโปรโมชั่นส่วนลดให้แฟนเพจที่ดูคลิปมาจนถึงตอนสุดท้ายแบบนี้ด้วยนะคะ สามารถดูรายละเอียดได้ที่ description ด้านล่างได้เลยนะคะ โอเค วันนี้นีน่าไปก่อนนะคะ ฝากติดตามนีน่าทางช่องทางอื่นๆด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage ไอ จี นะคะ หรือว่า ดับเบิลยู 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 ดอท nina beautyworld ดอท คอม นะคะ แล้วก็ฝาก subscribe YouTube อันนี้ด้วยนะคะ ฝาก Daily Moisture Therapy สอง ตัวนี้ไว้ด้วยนะคะ แล้วก็ฝากติดตามชมคลิปอื่นๆ ตามที่เนี่ยขึ้นให้ดูได้เลยค่ะ วันนี้ไปแล้วนะทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย